ผม record ก่อน กองทุนของ SPDR หรือทองคำเนี่ย ช่วงที่บอกดอกเบี้ยขาขึ้นนะครับผม เขาเนี่ย ทำการเทขายอย่างต่อเนื่อง ซึ่ง SPDR เนี่ย มันจะเป็นกองทุนที่ เป็นกองทุนที่เขาจดทะเบียนซื้อขายนะในหลักทรัพย์สิงคโปร์ เป็น อี ที เอฟ นะครับ ตรงนี้เป็น อี ที เอฟ โดยเขาเป็นกองทุนนะครับที่ทองแท่งที่ใหญ่ที่สุดในโลก และเขาจะสร้างผลตอบแทนของกองทุนเนี่ยหลังจากหักค่าธรรมเนียม ให้ใกล้เคียงกับผลตอบแทนในตลาดลอนดอน โดยเขาจะไม่มีการใช้อนุพันธ์ก็คือซื้อทองคำแท่งนะครับ ซื้อทองคำเป็น physical ซื้อทองคำแท่งเป็นหลัก โดยจะไม่แบบซื้อซื้อเป็นการซื้อจริงขายจริงในรูปแบบของทองคำแท่งนะครับนะอ่ะ สาระสำคัญจะอยู่ตรงนี้ว่าเขาอะซื้อทองคำแท่งแล้วเขาอะเป็นกองทุนที่ลงทุนในทองคำแท่งที่ใหญ่ค่อนข้างใหญ่เนี่ยเป็นยังไง อ่ะ ซึ่งณตรงนี้เนี่ย ในกราฟตรงนี้นะครับ ในกราฟตรงนี้ ที่เขาเป็น ขาลงมาที่ตรงนี้ นะครับ ผลของการที่ข่าวขึ้นดอกเบี้ยต่างๆนะครับ ของค่าเงินดอลลาร์สหรัฐตรงนี้นะครับลงดอกเบี้ยจะขึ้นที่ตรงนี้ณตรงนี้นะอ่ะ และขึ้นที่ตรงนี้ สองจังหวะ นะครับสองจังหวะ ซึ่งผลของข่าวดอกเบี้ยเนี่ย มันกดดันทำให้ กองทุนนะผม ได้ ขาย ทองออกมา เป็นจำนวนมาก ขายแล้วก็ขายแล้วก็ขายออกมาเป็นจำนวนมากนะครับในข่าวของเบี้ยตรงนั้น ซึ่ง เดี๋ยวใน stream ถัดไปอีก stream หนึ่งเนี่ย จะมาดูว่าผล ของการขาย มันเป็นยังไง แล้ว มันน่าจะมีการวิ่งเมื่อตอบรับกับผลก่อนดอกเบี้ยที่มันจะขึ้นจาก หนึ่งจุดเจ็ดห้า เป็น สองจุดห้า มันจะเป็นยังไง อันนี้ให้ดูในภาพใหญ่นี้ผมเก็บข้อมูลเป็นกราฟ week มาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ถึงปี สองพันยี่สิบสอง สิ่งที่ จะนำเสนอพวกเรา ให้เห็นก็คือว่า ณ การบันทึกตรงนี้เป็นบันทึกการบันทึกเป็นราคาปิด แต่จริงๆแล้วตรงที่สมัยรัสเซียกับยูเครนเนี่ย ทองมันขึ้นไปที่ตรงนี้ อ่ะ ทองมันขึ้นไป ในตัวของ same high ที่ตรงนี้ อ่า นี่ตัวของรัสเซียยูเครนตรงนี้ เจรจาขึ้นไปได้ถึงตรงนี้ที่ same high ที่ตรงนี้ แต่การบันทึกของกองทุน เอส พี อาร์ บันทึกแค่ราคาปิด มันก็เลยมาที่แค่ตรงนี้ ดังนั้นจะเห็นว่าวอลุ่มตรงนี้ค่อนข้างจะเบาบาง อืม ดังนั้นวอลุ่มตรงนี้ก็จะเบาบาง จุดที่ เหมือนกันหรือจุดที่เป็นจุดร่วมกัน ก็คือว่า ราคา มันขึ้นไปใกล้ๆ สองพัน เหมือนกันตรงนี้ อืม จุดที่เหมือนกันก็คือว่าราคามันขึ้นไป สองพัน เหมือนกัน แต่สิ่งที่มันต่างกันก็คือว่า ปริมาณการซื้อขาย ซึ่งก่อนหน้านี้มีการซื้อขาย ถึง เป็นทองคำแท่งน้ำหนักเป็นตัน หนึ่งตันมีหนึ่งประมาณพันกิโล หนึ่งพัน กิโลกับหนึ่งตัน เมื่อก่อนมีการซื้อขายประมาณ หนึ่ง พันสองร้อยห้าสิบ โดยเฉลี่ย ที่ราคา สองพัน ตัน ที่ราคาประมาณ สองพัน ทองราคาประมาณ สองพัน เหรียญต่อ ทรายอาว นะครับ อ่ะ ราคาทองผม สองพัน เฉยๆนะ ไม่งงนะครับ อ่ะ ประมาณ สองพัน นี้ แต่ จังหวะที่ราคาเท่ากัน สองพัน เหมือนกัน วอลุ่มการซื้อขาย เหลือแค่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย อืม อืม การซื้อขายหายไป มันบอก บ่งบอกว่าการครั้งนี้เนี่ย กองทุนเขาจะรู้มาก นะครับ เป็นอาจจะเป็นเจ้ามือ เจ้ามือเขาต้องรู้มากอยู่แล้วว่าการขึ้นครั้งนี้เนี่ย จะขึ้นไม่ได้เยอะมาก เขาก็เลยไม่ได้ซื้อขึ้นไปเยอะมากนะครับ อาจจะเป็นเพื่อลง แล้วก็ รีบเทขายออกมาที่ตรงนี้ นะครับ รีบเทขายออกมาที่นี้ ดังนั้นเนี่ย มันก็ทำให้การขึ้นครั้งนั้นเนี่ย มันมีโอกาสที่จะไม่เบรกได้นะครับ และกองทุนวอลุ่มของการซื้อเนี่ย ไม่ได้ซื้อ ขึ้นไปเท่ากันเพื่อจะให้มันเบรก แล้วราคาก็เฉลยมาที่ข้างล่าง ที่ตรงนี้ มาดูถัดไป ณ จังหวะ ที่เล่น ขึ้นไปถ้าจบ ของ SPDR ที่เขาเล่น ณ จังหวะแรก นะครับ จังหวะที่ก่อนมาขึ้น ตรงนี้เนี่ย เป็นจังหวะที่เขาเทขายลงมาแล้วล่ะ อ่ะ อยู่ที่มีการเก็บที่ประมาณ เก้าร้อยห้าสิบ หรือ เก้าร้อยเจ็ดสิบ ตรงนี้เป็น เก้าร้อยเจ็ดสิบ ตัน อ่ะนี่นะครับ เก้าร้อยเจ็ดสิบ ตัน ที่ราคาตรงนี้ อ่ะเขาซื้อเพิ่มไปอีก สามสิบห้า ตัน อ่ะ เป็นเท่าไหร่ ตรงนี้ก็ประมาณประมาณพันหนึ่งนะครับ อ่ะ นี่ก็ประมาณพันหนึ่ง ที่ตรงนี้ ซื้อที่ราคานี้ อ่ะ แล้วตรงราคาตรงนี้ ตรงนี้ราคาเขาเท่าเดิม เท่าเดิม เท่าเดิมครับ จังหวะตรงนี้ปุ๊บ แล้วตรงนี้ปุ๊บ อ่ะ มันขึ้นไปที่ข้างบนแล้ว ราคามันย่อลงมา เขาซื้อเพิ่มตอนที่มันย่อไปอีก สามสิบห้า ตัน ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ราคาก็เลยพุ่งขึ้นไปที่ข้างบนตรงนี้ ที่ประมาณ สองพันเจ็ดสิบห้า อ่า ตรงนี้ เขาก็เล่นจังหวะนี้ แต่จะมีการผิดพลาดเล็กน้อยเห็นไหมครับ จังหวะที่ราคามันลงมาเนี่ย เขาทยอยซื้ออีกเห็นไหมครับ มันสวนทางกันไง อีกห้าสิบตันเนี่ย ราคามันลงมา เขาก็ทยอยซื้อ ทยอยซื้อ ทยอยซื้อ เขาควรจะทยอยขายมากกว่า เห็นไหมครับ เขาทยอยซื้อ ราคามันขึ้นตรงนี้ เขาก็ทยอยซื้อ ทยอยซื้อขึ้นไป อ่า ทยอยซื้อขึ้นไป ปุ๊บ จังหวะที่เขาคัดก็คือตรงนี้ ที่ราคาตกลงหลุดโลตรงนี้ เขาคัดเห็นไหมครับ เขาเทขาย ที่เขาซื้อมาทั้งหมดโดยตรงนี้ ลงมาตรงนี้ ซึ่งราคาเฉลี่ยที่เขาเทขายคือตรงนี้ ราคาที่เขาซื้อไปคือตรงนี้กับตรงนี้เห็นไหมครับ นี่ เนี่ย ราคาเขาซื้อที่ราคาสูงขึ้นไปข้างบนเนี่ย เราคัดที่ราคาล่างเนี่ย เหมือนเขาคัดทิ้งที่จังหวะนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้จะมีข่าวดอกเบี้ย อ่า ดอกเบี้ยขึ้นจาก ศูนย์จุดห้า เป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ตรงนี้นะ อืม แล้วหลังจากนั้นข่าวดอกเบี้ยทั้งหมดเนี่ย กองทุนก็เทขายทองออกมาหมดเลยนะครับ เทขายทองออกมาหมดเลยเหมือนกันนะครับ แต่สิ่งที่ผมเห็นและผมสังเกตอีกจังหวะหนึ่งก็คือว่า ณ จังหวะที่เทขาย ณ ณ จังหวะนี้เนี่ย เมื่อราคาอยู่ที่ข้างบนเนี่ย เมื่อราคาอยู่ที่ข้างบนตรงนี้จะเป็นราคาเฉลี่ยของเขา ราคาทองก็คือจะมีค่าความแปรปรวนของเขาครับนะ นี่ ซึ่งตรงกลางก็อาจจะเป็น x bar หรือเป็นค่าเฉลี่ยของเขาที่ตรงนี้ ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย แล้วกัน อ่ะ ตีซะว่าราคาเฉลี่ยทองประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ที่ตรงนี้ ประมาณ พันแปดร้อย ตรงนี้เนี่ย เขาถือทองตัวอยู่ที่ตรงนี้ เก้าร้อยเจ็ดสิบ ตัน อืม แต่นะตรงนี้คือราคาประมาณ พันหกร้อย หรือ พันเจ็ดร้อย เนี่ย เขายังถือทองเยอะอยู่ประมาณ พันหนึ่ง ก็ไม่เยอะนะครับ อ่ะ ประมาณ พันหนึ่ง อืม ประมาณ พันหนึ่ง อืม เขาถือน้อยกว่าไป สามสิบ ตัน นะครับ นี่ เขาถือน้อยกว่า สามสิบ ตันก็คือว่า เขาก็มีการเทขาย เทขายลงมานะ ขอ ขอดูเช็ค เช็คราคา อ่ะ เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะมี ว่าเขาอะ ถือทองเยอะ เห็นไหมครับ ถือทองเยอะ ที่ราคา ที่ราคาต่ำ เพราะว่าขาย ทยอยขายออกมาไม่ทัน เนี่ย ทยอยขายออกมาไม่ทัน นะครับ อืม ทยอยขายออกมาไม่ทันก็คือว่าขึ้นน่ะ ตอนที่มันขึ้นไปเขาซื้อเก็บเยอะ เขา เขาเทขายลงมาเห็นไหมครับ เทขายลงมา พันเจ็ด พันเจ็ดห้า พันหก หนึ่งพัน พัน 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 เทขายออกมาไม่ทัน พอเทขายออกมาไม่ทันปุ๊บ ราคาลงไปข้างล่างแล้ว เพราะว่า ยิ่งเขาเทขายออกมาเนี่ย เขาก็ได้เทขายราคาที่ถูกไง ว่าต้นทุนก่อนหน้านี้ เขาต้นทุนประมาณ พันแปดร้อย ที่ตรงนี้ เนี่ย ต้นทุนเขาตรงนี้ประมาณ พันแปดร้อย ต้นทุนที่เขาเก็บตรงนี้ เนี่ย ประมาณ พันแปดร้อย เขาเทขายไม่ทัน แล้วก็จะมีวอลลุ่มที่เขาซื้อเพิ่มไปที่ข้างบนอีก ที่ข้างบนอีกตรงนี้นะ เทขายไม่ทัน เหมือนกับว่า มองได้สองแบบก็คือว่าเขาติดอยู่ เขาติดอยู่ เขาติดอยู่ แค่ใครขายไม่ทัน เขาติดอยู่ หรือ ยังไงมันก็ขึ้น กูจะเป็น กูยังไม่ กูยังไม่จำเป็นต้องขายยังไงมันก็ขึ้น เพราะว่าอยู่ดีเดี๋ยวกูลากขึ้นไป มีสองแบบ นะ เดี๋ยวมันยังไม่ขึ้น เดี๋ยวไม่ต้องขาย มี มีสองแบบ ในจังหวะนี้เราต้องอ่าน อ่านใจเขา แล้วเรากราฟของเรามาซ้อนอีกทีหนึ่ง เฮ้ย ณ จังหวะที่มันเด้งตอนนี้เนี่ย คือมันเป็น technical rebound จากสามส่วนด้วยกัน ส่วนแรกก็คือติด ดี เอ็ม เอ เส้นสองร้อย นะเป็น exponential average เส้นสองร้อย ขึ้นมาปุ๊บอ่ะ มีแท่งเขียว และมีโดจิที่หางค่อนยาวในใน ที เอฟ week มาที่ตรงนี้ อย่างที่สองก็คือ เป็นเส้นแนวนอนเป็น low เป็นเส้น low เดิมที่เขาเคยรับได้ นะครับ จุด low เดิมก็คือหนึ่ง หนึ่งหกแปดศูนย์อ่ะ เป็นพอยที่สองเส้นที่สามก็คือ ผมพยายามจะตีหลายๆเส้นเส้นเฉียงหลายๆเส้นนะ ว่ามันจะโดนเส้นเฉียงนี้หรือเปล่าแต่อันนี้ไม่ค่อยแน่นอนนะเส้นเฉียงไม่ค่อยแน่นอน ผมให้ที่สามให้น้ำหนักเป็นเรื่องของ แท่งเทียนแล้วกันนะอันดับหนึ่งนี้ตรงนี้ผมให้เป็น เส้น อี เอ็ม เอ เส้นสองร้อยที่ไม่เคยมาโดน เส้นที่สองก็คือเป็น เส้นแนวรับแนวต้านแนวนอน ที่ราคาหนึ่งหกแปดศูนย์เส้นที่สามให้เป็นแท่งเทียนที่สี่จะเป็นเรื่องของข่าว ซึ่งข่าวนี้ มันทำให้ ผลต่างของ แกปของดอกเบี้ยของยุโรปกับอเมริกามันแคบเข้าลงมันทำให้ เงินทุนมันทำให้ส่งผล ทำให้ ยู เอส ช่วงนั้นอ่อนนิดนึง นะครับส่งผลทำให้ ยู เอส อ่อนนิดนึงในประมาณ สองสาม วันที่ผ่านมา อ่อนค่านิดนึงทำให้ทองสามารถเด้งได้ที่ตรงนั้น แล้วนี้นะเราก็มาดู ดูกันอีกทีว่า มันจะเป็นยังไงนะเพราะว่าส่วนใหญ่นะเขาเล่นไม่ค่อยผิดนะ ส่วนใหญ่เขาเล่นไม่ค่อยผิดแต่ถ้าเกิดว่ามันจะขึ้นได้แล้วเขาขายออกไม่หมดเนี่ย มันก็อาจจะเป็นมันก็อาจจะเป็นไปได้แต่ในส่วนนี้เนี่ย ถ้ามันขึ้นได้แล้วขายเอาไว้หมดมันอาจจะขึ้นได้ไกลแต่ถ้าเกิดว่า มันลงแล้วขายไม่หมดเนี่ย เรามาดูกันจังหวะที่เขาขึ้นดอกเบี้ยอีกทีแล้วคัดเนี่ยเขาอาจจะเตรียมไปทุบไงทุบแล้วคัดจะขายเตรียมไว้ขายทิ้งทิ้งลงมาอีกทีนึงเนี่ยเพื่อทุบลงมาอีกทีนึงเนี่ย มันก็อาจจะได้สองแบบอ่ะอาจจะได้สองแบบ ดังนั้นเนี่ยก็ขอฝากนะครับขอฝาก ตัวของ SPDR นะครับก็คือที่เขาเป็นดอกเบี้ยขาขึ้นเนี่ย แล้วเขาเทขายอยู่ต่อเนื่องเนี่ย ไว้ ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเนี่ย เรามาดู กันในส่วน ของ เป็นการบ้านนะครับเทรดทองต่อ อ่ะ เพราะว่าอาทิตย์หน้าเนี่ย เฟดเขาเล่นข่าวว่าเขาจะขึ้น ดอกเบี้ยเป็น สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะครับนะอ่ะ มันจะเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวผม stop share ตรงนี้ก่อน